สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมทางช่อง YouTube รวมมิตรฟาร์มวาไรตี้นะครับ วันนี้รวมมิตรฟาร์มวาไรตี้ก็พาท่านผู้ชมมาชมที่ ที่สวนของรวมมิตรฟาร์มนะครับ ซึ่งรวมมิตรฟาร์มก็ได้ลงมาทำภารกิจนิดนึงนะครับ <coughs> ช่วงนี้ ก็ได้โอกาสเข้ามาเข้ามาทำถ่ายทำที่สวนนะครับ นี่ครับ มีอากาศหนาวๆนะครับพี่น้องเงียบๆเงาๆหนาวๆ พอดีมีน้องเขาอยากดูแผงโซลาร์เซลล์ของรวมมิตรฟาร์มที่ติดตั้งนะครับ เขาเลยโทรมาบอกให้ไปถ่ายรูปให้เขาดูหน่อยเป็นตัวอย่างเขาจะทำตามนะครับ อืม ก็เป็นความโชคดีของผมไป ได้เป็นต้นแบบต้นอย่างให้เขาได้ทำตามนะครับพี่น้อง มะละกอนี่สองปีแล้วนะครับได้แค่นี้นะครับ ตามสภาพดินนะครับ อยู่ดีๆก็มีสายเข้ามา นี่คือผลผลิตของเรานะครับ กล้วย ขากล้องนี้ไม่ดีครับพี่น้องมันสั่นอะเวลาถือเดินอะ นี่ อุ้ยสวย ลูกเริ่มเทิมเลยใครบอกว่ากล้วยไม่สวยกล้วยสวยกล้วยกล้วย นี่ครับกล้วยน้ำว้า อันนี้กล้วยน้ำว้าอ่องนะครับพี่น้อง กล้วยน้ำว้าอ่อง <coughs> มาที่สวนเป็นไรเป็นอย่างนี้ทุกทีเลย นี่ครับกล้วยน้ำว้าอ่องเว้ยนี้จะแก่แล้ว นี่ครับกล้วยน้ำว้าอ่อง กล้วยน้ำว้าอ่อง นี่อีกต้นหนึ่งนะครับ นี่ โอ้ย้อนแสง เดี๋ยวอาทิตย์หน้าค่อยมา ตัดกิ่งนะครับ เอ๊ะอันไหนปากช่อง ปากช่องห้าสิบ มันมีปากช่องห้าสิบ อยู่หลายหน่อเลยนะครับหลายต้น นี่ ครับพี่น้อง อันนี้รู้สึกจะเป็นกล้วยหินกล้วยกล้วยน้ำว้ากาบนะครับ เนี่ยจะเป็นเหลี่ยมๆเนี่ยครับพี่น้อง กล้วยน้ำว้ากาบ เป็นน้ำว้าพันธุ์โบราณดั้งเดิมนะครับ โอ้ยหนุ่มปากช่อง ปากช่องห้าสิบออกหัวปีแล้วครับ นี่โอ้ย มันมันคำคูณคำคูณ นี่ครับ นี่ ปากช่องห้าสิบนะครับ ที่สวนเราก็มีปากช่องห้าสิบ โอ้สะเดา สะเดาไม่แตกยอดเลย นู่นนู่นก็กล้วย น้ำว้าปากช่องห้าสิบนะครับ ก็พอได้ทานนะครับพี่น้องไม่ถึงกับ ไม่ถึงกับสวยงามอะไรนะครับพอได้ทานอยู่นะครับ ออกโอ้ เยอะเลยนะครับตอนนี้ออกเยอะเลย เดี๋ยวโซนบริเวณนี้นะครับ เราจะปลูกฝรั่งเพิ่มมาอีกสองแถวนะครับ ปลูกเข้ามาในดงกล้วยเลยนะครับอีกสองแถว หวังว่าไม่ตายนะ เอ๊ะตายเปล่าวะ โอ้ไม่ตายครับ <coughs> อันนี้ก็ไผ่ ไผ่ตรงหวานนะครับพี่น้อง ไผ่ตรงหวาน นนก็ใช่นะครับ ไผ่ตรง อันนี้สะเดาทวายนะครับ ครั้งที่แล้วเคยถ่ายลง YouTube อยู่นะครับ สะเดาทวาย อันนี้น้ำว้าพันเตี้ยนะครับพี่น้อง น้ำว้าต้นเตี้ยนะครับ ชื่อพันธุ์เขาน้ำว้าต้นเตี้ย ผมได้มาประมาณ สี่ห้าต้นนะครับ ตอนนั้นนะเนี่ย แต่ลูกเขาก็จุกกระจิกนะครับเนี่ย ไม่ใหญ่ไม่สูไม่ไม่ใหญ่มาก จะป้อมๆนะครับ <coughs> นี่อีกต้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะขยายปลูกไปเรื่อยครับ ปลูกแซมต้นฝรั่งนี่แหละครับ ไม่ให้มันได้ได้แดดเกินไป เพราะว่า มันจะทำให้ไอ้ ต้นไม้ผมตายหมด โอ้ นี่เริ่มเห็นผลแล้วครับเนี่ย อีกต้นหนึ่งตายแล้ว นี่ ใส่ไม่รอดครับเนี่ย ตายหลายต้นนะครับเนี่ย หนึ่ง สอง เดี๋ยวจะปลูกเพิ่มไปตรงนู้นเลย บริเวณนี้นะครับ ปลูกขยาย แล้วก็ เราสั่งเขามาแล้ว แต่ยังไม่ได้ปลูกนะครับ นี่ก็ มะยมชิดนะครับ ได้แค่นี้แล้วครับ มะยมชิด เอ๊ะ อะไรมาแทงขาว มะม่วง เดี๋ยวเราจะขยาย <coughs> หญ้าหวานให้เต็มนี่เลยนะครับ เราจะขยายหญ้าหวานให้เต็มร่องนี่เลย เพราะว่าต่อไปเราก็ ปีหน้าประมาณกลางๆปีเราจะมีโครงการเลี้ยงวัวนะครับพี่น้อง นี่ครับ ไผ่เลี้ยง ของผมเริ่ม ใช้งานได้แล้วนะครับเนี่ยสอง นี่อีกต้นหนึ่ง เริ่มใช้งานได้แล้วนะครับ เริ่มเห็นผลแล้ว แต่ต้นมะม่วงผมนี่ยังไงอย่างนั้นนะครับ ต้นไม่สูง <laughs> เออ โอ้แตกยอดเต็มเลย สงสัยจะออกดอกแล้วมั้งเนี่ย นี่ฮะ ปีนี้ต้องไว้ลูกนะครับ ปีที่แล้วออกดอกเต็มเลย ปีนี้ต้องไว้ลูกแล้ว ถ้าออกดอกมาไว้ลูกแล้วนะครับ จำหน่ายจ่ายแจก อ้าว ไอ้นี้ทำไมล้นล้นถุงไปไหน ถุงไปไหนล่ะครับพ่อ ไอ้เย้ย ถุงอยู่ไหนนอนี่ ลงมาจากไหน อันนี้คือฝรั่งของผมนะตอนนี้มีอยู่ประมาณ สี่แถวนะครับเดี๋ยวจะปลูกเพิ่มไปทางนู้นอีกสองแถว สี่ ห้าหก ปลูกไปทางนี้สองแถวแล้วก็ จะไปปลูกน้อยหน่ายจะไปลงตรงนู้นนะครับมีนะ เดี๋ยวเราจะยิงแนวดิ่งนี้เลยนะครับฝรั่งปื๊ดไปนู่นเลย นี่มะม่วง งามเมืองย่า มันขุนศรีก็มีนะครับ ปีนี้จะออกดอกออกผลไหมเนาะยังไม่แตกยอดกับเขาเลย นี่คือหญ้าหวานนะครับหญ้าหวานที่เราปลูกไว้เดี๋ยวเราจะขยายให้เต็มนี่เลยนะครับ ปลูกหญ้าหวานโอ้ยไผ่เลี้ยงเราก็เกิดแล้ว อันนี้คือไผ่ อันนี้อะไร ไผ่รวกเหรอ น่าจะรวกอันนี้คือไผ่รวกนะครับ ต้นนี้ไผ่รวกไอ้นั้นตรงลืมแรง สองสามต้นนะครับปลูกผสมผสมกันไป นี่ก็ไผ่เลี้ยงนะครับอู้ได้ขยายพันธุ์อีกแล้ว ตายไหมพ่อต้นนี้ น่าจะตายไม่เป็นไร ตายก็เราก็ปลูกเสริม เหลือแต่ อันนี้มันขุนศรีนะครับ เหลือแต่กล้วยหอมแหละยังไม่ประสบความสำเร็จปลูกทีไรตายทุกที เดี๋ยวเราจะมาพยายามใหม่นะครับ นี่ไผ่ เลี้ยงหวาน ไผ่เลี้ยงหวาน โอ้ตายไปกี่ต้นเนี่ยตายไปสองต้นเลยเหรอ ตายไปสองต้นครับไผ่เลี้ยง มีทั้งสวยมีทั้งไม่สวยนะครับ สวยก็ไม่ได้สวยอะไรมากมายนะครับพี่น้องเพราะเราปลูกแบบ อินทรีย์โอ้ยคิดออกแล้วต้นไหนตายเอาฝรั่งมาลงดีกว่า นี่เดี๋ยวเราก็ตัดแต่งกิ่งอันนี้คือวัวมันดึงไปกินนะครับเนี่ย แต่ไม่เป็นไรขอให้ต้นยังอยู่ก็พอ กล้วย ปากช่องห้าสิบนะครับโอ้ยนี่โดนมด เจาะ อย่าตายก็พอนะครับขอให้รอด ปีนี้ไม่ได้ฟางไว้เก็บให้วัวเยอะเหมือนปีที่แล้วนะครับ เพราะว่า มัน ไม่ค่อยมีไอ้เขาเรียกอะไร ฟางข้าวอ่ะปีนี้ข้าวได้น้อยมากเพราะแล้งนะครับ เดี๋ยวปีมาเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเรามันจะมาตกแต่งพวกนี้นะฮะ <coughs> นี่ มีแต่ต้นนี้แหละ ตอนซื้อมาก็โตกว่าเพื่อนนั่นนี่ก็ใหญ่กว่าเพื่อนสูงกว่าเพื่อน พอจะออกดอกแทงดอกโดนแมลงกินนะฮะต้นนี้ นี่ทำไม พ่อไปตั้งตรงนั้นไม่ขยายมันนี่ เอ้ากล้วยนาคออกลูกครับพี่น้อง เออเย่เย่เย่ กล้วยนาคออกลูก เอ๊ะทำไมพ่อ ไม่เอาไปนู่นดีกว่า นี่คือกล้วยนาคนะครับ อันนี้ พี่เทพให้มานะครับ กล้วยนาคเราจะเก็บไว้ เอาไว้ดูเพราะว่า มันเป็นกล้วยแปลกนะครับนี่พ่อแกก็ล็อกแล้ว เก่งมาก ล็อกเลย เพราะว่าเรามีอุปกรณ์ในสวนค่อนข้างเยอะเราก็ต้องล็อกไว้งี้นะครับประตูเป็นประตูชั่วคราวนะครับ <coughs> ทำทำกันไว้กันพวก วัวนะฮะ จะเข้ามากินของของเรา ละมุดตายต้นหนึ่งตายหลายต้นนะครับละมุด เนี่ยที่รอดๆก็นี่แหละ ละมุด แต่พอได้กินอยู่มั้งมีอยู่สองสามต้นอยู่ หนึ่งสอง สามสี่อ่าละมุดออกลูกแล้วครับพี่น้องต้นนี้ หนึ่งสองสามสี่ เดี๋ยวต้องไปปลูกต้นนั้นให้มันเป็นให้ได้ก่อน เพราะว่าไม่งั้นนะเราจะเสียพื้นที่ไว้เออหนึ่งสองสามสี่ ห้าหก อีกหน่อยต้นนู้นก็ต้องตัดทิ้งเพราะติดแผงโซลาร์เซลล์ เดี๋ยวเราจะเก็บหญ้าแฝกพวกนี้ไปกองไว้ตรงต้นพวก ต้นละมุดนะครับเนี่ยต้องปลูกตรงนี้เสริมอีกต้นนึง หญ้าแฝกเป็นหญ้าที่ก็ก็ดีนะครับพี่น้อง มีประโยชน์หลายอย่าง ละมุดต้นนู้นออกลูกแล้วนะหลายลูกเลยนะ ลูกเขายังเล็กอยู่ ปีที่แล้วตั้งแต่ปลูกมาได้กินสองลูกนะครับ <coughs> โอเคนะครับพี่น้อง แค่นี้แหละครับ บรรยากาศเช้าๆหนาวๆนี่ฟางก็อัดไว้ให้วัวนะครับ ยังไม่มีตังค์ซื้อวัวเลยอัดฟางไว้ก่อนแล้ว ครับเดี๋ยวเราจะไป คลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาชมการทำคอกวัวที่รวมมิตรฟาร์มได้ สั่งของมาทำนะครับตรงนี้นะครับ ครับรบกวนกดไลค์กดแชร์ให้รวมมิตรฟาร์มด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจทำงานต่อไปนะครับสวัสดีครับ